เขาเคยคิดว่าแค่ความตื่นเต้นไม่อาจทำลายการแต่งงานเจ็ดปีได้จนคืนหนึ่งโทรศัพท์ดังขึ้นหน้าบ้านที่เคยเรียกว่าบ้านกลับเงียบงันสายจากผู้หญิงที่เขาเสียไปไม่ได้โทรมาเพื่อกลับมาแต่เพื่อบอกความจริงที่ทำให้เขาไม่มีวันเหมือนเดิมอีกถ้าคุณเคยคิดว่าเสียใจทีหลังไม่เป็นไรเรื่องนี้อาจทำให้คุณคิดใหม่ ฝนตกโปรยบางเบาในเย็นวันนั้นถนนในกรุงเทพสะท้อนแสงไฟสีส้มจากเสาไฟฟ้าอรยานั่งนิ่งอยู่ในรถมือของเธอสั่นเล็กน้อยขณะมองโทรศัพท์ภาพถ่ายบนหน้าจอชัดเจนเกินไปรอยยิ้มของสามีเธอและผู้หญิงที่เขาเคยเรียกว่ารักแรกหัวใจของอรยาหนักอึ้งเหมือนอากาศรอบตัวหายไปชั่วขณะเจ็ดปีของการแต่งงานภาพความทรงจำไหลย้อนกลับมาอย่างรวดเร็วบ้านหลังเล็กย่านนทบุรีกลิ่นข้าวสวยตอนเช้าเสียงหัวเราะในวันธรรมดาแต่วันนี้เขานั่งอยู่ตรงหน้าเล่าเรื่องผู้หญิงคนนั้นด้วยแววตาเปล่งประกายเขาไม่ได้ปิดบังเขากลับโอ้อวดเหมือนมันเป็นชัยชนะในชีวิตอรยารู้สึกเย็นวาบไปทั้งตัวหูของเธออือเสียงรอบข้างเบาลงคืนนั้นฝนยังคงตกและคำว่าอย่าหลุดออกจากปากเธออย่างช้าๆเขานิ่งไปสีหน้าที่ไม่เคยเห็นมาก่อนหลายเดือนผ่านไป บ้านเงียบเกินไป เสียงนาฬิกาดังชัดในความว่างเปล่าเขาเริ่มตื่นขึ้นกลางดึกเหงื่อเย็นเกาะเต็มแผ่นหลังกลิ่นกาแฟยามเช้าไม่เหมือนเดิมไม่มีใครถามว่าเหนื่อยไหม เขามองกระจกเห็นตัวเองแก่ลงอย่างรวดเร็วความภาคภูมิใจค่อยๆพังทลายเหลือเพียงความคิดถึงที่กัดกินหัวใจคืนหนึ่งเขาขับรถผ่านถนนเส้นเดิมไฟสีส้มยังสะท้อนบนพื้นเปียกฝนโทรศัพท์ในมือสั่นชื่อของอรยาปรากฏขึ้นลมหายใจของเขาขาดห้วงนิ้วมือค้างอยู่เหนือหน้าจอหัวใจเต้นแรงขณะที่สายเรียกเข้ายังคงดังต่อไป เสียงเรียกเข้าดังสม่ำเสมอ เหมือนจังหวะหัวใจที่ไม่ยอมสงบเขานั่งนิ่งปล่อยให้แสงไฟจากหน้าจอส่องใบหน้ารถจอดอยู่ข้างทางฝนเริ่มซาเหลือเพียงกลิ่นดินเปียกลอยเข้ามาทางกระจกที่เปิดแง้มเขากดรับสายโดยไม่ทันตั้งตัวเสียงลมหายใจของอรยาดังแผ่วแต่อยู่ใกล้เหลือเกิน ไม่มีคำทักทายไม่มีคำอธิบายความเงียบไหลผ่านสาย ยาวนานหนักอึ้งเขากลืนน้ำลายรู้สึกถึงความขมที่ติดอยู่ในลำคอภาพในอดีตผุดขึ้นอีกครั้งคืนแรกที่ย้ายเข้าบ้านหลังนั้นกล่องกระดาษวางเกลื่อนพื้นเสียงหัวเราะที่ดังเกินความจำเป็นอรยาในวันนั้นผมยาวสลวย ดวงตาเต็มไปด้วยความหวังเขาหลับตาแน่นราวกับจะหยุดความทรงจำไม่ให้ไหลย้อนเสียงของเธอเอ่ยขึ้นช้าๆเรียบแต่คมคำเพียงไม่กี่คำกลับทำให้เขานั่งหลังตรง มือที่จับโทรศัพท์แน่นขึ้นปลายนิ้วชาเขาอยากพูดอยากอธิบายอยากย้อนเวลาแต่คำพูดทั้งหมดติดค้างอยู่ในอกรถคันอื่นแล่นผ่านเสียงยางเสียดกับถนนเปียกดังแทรกเข้ามาในความเงียบเขามองออกไปนอกกระจกเห็นเงาสะท้อนของตัวเองชายคนหนึ่งที่สูญเสียสิ่งสำคัญไปแล้วอรยาหยุดพูดเหมือนรอหัวใจเขาเต้นแรงขึ้นเหมือนกำลังยืนอยู่หน้าประตูที่ไม่รู้ว่าควรเปิดหรือปิดเขาเอ่ยชื่อเธอเสียงสั่นเบากว่าที่ตั้งใจลมหายใจของอรยาเปลี่ยนไปเหมือนเธอเม้มริมฝีปากกลั้นบางอย่างเอาไว้เขานึกถึงวันที่เธอขอหย่าโต๊ะไม้ในห้องนั่งเล่นรอยขีดข่วนเล็กๆบนผิวโต๊ะถ้วยชาที่เย็นชืดไม่มีใครแตะต้องวันนั้นเธอไม่ร้องไห้แต่สายตาของเธอทำให้เขาหลีกเลี่ยงการสบตาความจริงในตอนนี้ย้อนกลับมาทิ่มแทงเขารู้สึกถึงความว่างเปล่าที่กว้างขึ้นเหมือนบ้านที่ไม่มีเฟอร์นิเจอร์อรยาพูดถึงฝนพูดถึงถนนเส้นเดิมเหมือนรู้ว่าเขาอยู่ที่นั่นเขาขมวดคิ้วหัวใจเต้นแรงจนรู้สึกได้ถึงชีพจรที่ขมับภาพของรักแรกผุดขึ้นมารอยยิ้มที่เขาเคยคิดว่าคือความตื่นเต้นบัดนี้กลับดูเลือนรางเขาเริ่มเข้าใจช้าเกินไปเสียงอรยาเรียบแต่นุ่มลึกเหมือนคลื่นที่ค่อยๆซัดเข้าหาฝั่งเขารู้สึกเหมือนถูกถอดเกราะความมั่นใจที่เคยมีสลายไปทีละชั้นฝนหยุดสนิทแต่ความเย็นยังคงอยู่เขาถามคำถามหนึ่งคำถามที่ไม่เคยกล้าถามมาก่อนอรยาเงียบนานกว่าครั้งใดในความเงียบนั้นเขาได้ยินเสียงหัวใจตัวเองชัดเจนความกลัวความหวังและความเสียใจปะปนกันจนแยกไม่ออกแสงไฟส่องผ่านกระจกหน้ารถแล่นผ่านไปเรื่อยๆเหมือนโลกยังคงเคลื่อนไหวอรยาเริ่มเล่าเรื่องชีวิตของเธอหลังจากวันนั้นอพาร์ตเมนต์เล็กๆใกล้แม่น้ำเจ้าพระยาเสียงเรือยามค่ำลมเย็นที่พัดผ่านระเบียงเธอพูดถึงความเงียบที่ทำให้เธอได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเขาฟังโดยไม่ขัดไม่กล้าความรู้สึกบางอย่างค่อยๆไต่ขึ้นมาเหมือนแสงแรกของเช้าวันใหม่แต่ลึกลงไปเขารู้ดีว่าบางสิ่งไม่อาจย้อนกลับไปเหมือนเดิมเสียงของอรยาเริ่มแผ่วเหมือนกำลังชั่งใจเขานั่งตัวแข็งกลัวคำถัดไปมือเขาเหงื่อออกทั้งที่อากาศเย็นลมหายใจขาดเป็นช่วงๆถ้อยคำที่เธอกำลังจะพูดแขวนอยู่กลางอากาศเหมือนสะพานที่ยังสร้างไม่เสร็จเขามองถนนตรงหน้าไฟแดงเปลี่ยนเป็นเขียวรถค่อยๆเคลื่อนตัวโดยที่เขาไม่รู้ตัวเสียงของอรยาดังขึ้นอีกครั้งชัดนิ่งแต่แฝงด้วยบางอย่างที่ทำให้หัวใจเขาสั่นคำพูดนั้นเหมือนเปิดประตูบานหนึ่งสู่ความจริงที่เขาไม่อาจหลีกหนี หัวใจเขาหนักอึ้งขณะฟัง และรู้ว่าสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นจะเปลี่ยนทุกอย่างเสียงลมผ่านกระจกดังแทรกเข้ามาเขากำพวงมาลัยแน่นสายตาจับจ้องไปข้างหน้าในขณะที่เรื่องราวระหว่างเขาและอรยากำลังเคลื่อนไปสู่จุดที่ไม่มีใครคาดเดาได้ ถนนทอดยาวเบื้องหน้าเส้นไฟสีขาวไหลผ่านเหมือนสายน้ำเขาขับรถช้าลง เหมือนกลัวว่าการเคลื่อนไหวจะทำให้ทุกอย่างแตกสลายเสียงของอรยาไม่ดังแต่ชัดเจน เหมือนทุกคำถูกเลือกมาแล้วเธอเล่าว่าคืนแรกที่ย้ายออกเธอนอนไม่หลับเพดานห้องขาวโล่งไม่มีเสียงลมหายใจของใครอีกคนเขาหลับตาภาพนั้นชัดเจนเกินไปเธอพูดถึงเช้าที่ต้องตื่นคนเดียวกาแฟแก้วเดิมแต่รสชาติเปลี่ยนไปเขารู้สึกเหมือนมีใครดึงบางอย่างออกจากอกช้าชาเจ็บลึกอรยาไม่โทษไม่ตำหนินั่นยิ่งทำให้เขารู้สึกเล็กลงไฟสัญญาณเปลี่ยนสีอีกครั้งเขาหยุดรถเสียงเครื่องยนต์เดินเบาในกระจกมองข้างเขาเห็นดวงตาตัวเองแดงก่ำอรยาพูดถึงวันที่เธอเริ่มหัวเราะได้อีกครั้งไม่ดัง แต่จริงเขารู้สึกถึงความร้อนที่ขอบตาแต่กลั้นไว้คำว่าเสียใจ ลอยขึ้นมาในใจแต่ไม่ออกจากปากเธอพูดถึงการเดินเล่นริมแม่น้ำลมเย็นกลิ่นน้ำเสียงเรือภาพนั้นงดงามและเจ็บปวดเขานึกถึงตัวเองในช่วงเวลาเดียวกันโต๊ะอาหารที่ว่างเปล่าโทรศัพท์ที่ไม่มีข้อความรักแรกที่เคยคิดว่าเติมเต็มกลับเงียบไปเหมือนภาพถ่ายเก่าที่สีซีดเขาเริ่มเข้าใจ ว่าความตื่นเต้นไม่ใช่ความหมายของชีวิตร่วมกันเสียงของอรยาหยุดเหมือนเธอสูดลมหายใจเขาแทบไม่กล้าหายใจตามคำถามหนึ่งหลุดออกจากปากเขาเสียงแหบต่ำคำถามที่แบกความหวังและความกลัวไว้พร้อมกันอรยาไม่ตอบทันทีความเงียบยาวนานจนเขาได้ยินเสียงฝนหยดสุดท้ายจากชายคาในความเงียบนั้นเขารู้สึกถึงเวลาที่ผ่านไปเจ็ดปี เหมือนเจ็ดลมหายใจที่สูบเปล่าอรยาเริ่มพูดอีกครั้งชานิ่งเธอเล่าว่าเธอไม่เหมือนเดิมไม่อ่อนแอไม่รอคอยคำพูดนั้นไม่ใช่มีดแต่หนักกว่าเขากำพวงมาลัยแน่นข้อนิ้วซีดถนนเริ่มโล่งร้านรวงปิดไฟทีละแห่งเขาขับผ่านสะพานแสงไฟสะท้อนผิวน้ำอรยาพูดถึงการให้อภัยไม่ใช่เพื่อเขาแต่เพื่อเธอเขารู้สึกเหมือนหัวใจถูกบีบเบาแต่ต่อเนื่องความทรงจำผุดขึ้นวันที่เขายืนถ่ายรูปโอ้อวดรอยยิ้มโดยไม่รู้ว่ากำลังทำลายบ้านของตัวเองอรยาเอ่ยชื่อเขา ฉัด หนัก ชื่อที่เคยเป็นของเธอ เขารู้สึกถึงแรงสั่นในอก เหมือนแผ่นดินไหวขนาดเล็ก คำขอโทษ หลุดออกมาในที่สุด ไม่ยิ่งใหญ่ ไม่สวยงาม แต่จริง อรยาเงียบอีกครั้ง ครั้งนี้ เงียบนานกว่าเดิม เขาขับรถช้าลงเรื่อยๆ เหมือนยื้อเวลา แสงไฟในรถดับลงชั่วคราว เมื่อผ่านใต้สะพาน ความมืดโอบล้อม และทำให้เสียงในสายชัดขึ้น อรยาพูดว่า บางครั้ง ความรักไม่พอ คำสั้นๆ แต่เหมือนสะท้อนซ้ำในหัวเขา เขานึกถึงมือของเธอ ที่เคยจับแน่น ในวันที่กลัว ตอนนี้ มือคู่นั้นไม่อยู่แล้ว เสียงรถคันหนึ่งบีบแตร ดึงเขากลับสู่ปัจจุบัน อรยาพูดต่อ ถึงการเรียนรู้ที่จะอยู่คนเดียว ถึงความเข้มแข็ง ที่ไม่เคยรู้ว่ามี เขาฟัง เหมือนนักเรียนที่เพิ่งเข้าใจบทเรียน หลังสอบผ่านไปแล้ว หัวใจเขาหนัก แต่โล่งในเวลาเดียวกัน ถนนเริ่มคุ้นตา ใกล้บ้านเก่า เขาชะลอรถ โดยไม่ตั้งใจ อรยารู้ จากเสียงเครื่องยนต์ เธอถาม คำถามเรียบๆ แต่ทำให้เขานิ่งไป บ้านหลังนั้น ยังอยู่ ไฟหน้าบ้านดับ หน้าต่างมืด เขาจอดรถ ไม่ดับเครื่อง เสียงเครื่องยนต์สั่นเบาๆ เหมือนหัวใจเขา อรยาเงียบ เหมือนมองเห็นภาพเดียวกัน ลมพัด ใบไม้ไหว เขามองบ้าน บ้านที่เคยเต็มไปด้วยเสียง ตอนนี้ ว่างเปล่า อรยาพูดว่า เธอผ่านหน้าบ้านนี้เมื่อไม่นานมานี้ คำพูดนั้นทำให้เขาหายใจสะดุด เธอไม่ได้เข้าไป แค่ยืนดู เขาหลับตา ภาพเธอยืนอยู่ตรงนั้น ชัดเจนเกินไป อรยาบอกว่า เธอไม่โกรธแล้ว คำว่าไม่โกรธ ไม่ได้แปลว่าเหมือนเดิม เขารู้ ความหวังในใจเขา เริ่มเปลี่ยนรูป จากการได้กลับมา เป็นการได้เข้าใจ อรยาพูดถึงการเดินทาง ที่เธอกำลังจะไป สถานที่ใหม่ ผู้คนใหม่ โลกที่ไม่รอเขา เขานั่งนิ่ง ปล่อยให้คำพูดนั้นซึมลึก เสียงนาฬิกาบนหน้าปัดรถดังเบาๆ เวลาเดินต่อ ไม่รอใคร อรยาพูดว่า เธอโทรมา เพราะไม่อยากให้เรื่องนี้ ค้างคา เขาพยักหน้า แม้เธอจะมองไม่เห็น ความจริงชัดเจน เหมือนแสงไฟหน้ารถที่ส่องบ้านหลังนั้น เขารู้สึกถึงน้ำหนักของการตัดสินใจในอดีต ที่ยังคงอยู่ อรยาหยุดพูด เหมือนถึงจุดหนึ่ง เขากลั้นหายใจ รอคำสุดท้ายยังไม่ถูกพูดอากาศรอบตัวเย็นลงแม้เครื่องยนต์ยังอุ่นเขารู้ว่าประโยคถัดไปจะไม่เหมือนเดิมและไม่ว่าเธอจะพูดอะไรชีวิตของเขาจะไม่กลับไปเป็นอย่างเดิมอีกไฟหน้ารถส่องบ้านหลังเก่าสว่างนิ่งในขณะที่เสียงของอรยากำลังจะดังขึ้นอีกครั้งเสียงของอรยาดังขึ้นชาชัดเหมือนทุกพยางค์ผ่านการตัดสินใจมาแล้วเธอพูดว่าเธอไม่ได้โทรมาเพื่อกลับไปแต่โทรมาเพื่อบอกความจริงที่เธอเคยเก็บไว้หัวใจเขากระตุกเหมือนถูกดึงให้ตื่นจากความฝันลมหายใจเขาหนักขึ้นไหลออกช้าไม่สม่ำเสมออรยาบอกว่าในคืนที่เขาโอ้อวดเรื่องรักแรกเธอไม่ได้โกรธในทันทีเธอช็อกเหมือนโลกหยุดหมุนเหมือนเสียงทุกอย่างดับไปเธอเห็นตัวเองในกระจกผู้หญิงที่พยายามยิ้มทั้งที่หัวใจแตกเป็นเสี่ยงเขาหลับตากำมือแน่นเล็บจิกฝ่ามืออรยาเล่าว่าเธอเดินเข้าห้องน้ำเปิดก๊อกน้ำปล่อยให้น้ำไหลเสียงน้ำนั้นกลบเสียงสะอื้นกลบศักดิ์ศรีที่พังลงเขารู้สึกเหมือนภาพนั้นเกิดตรงหน้าชัดเจ็บไร้ทางแก้เธอบอกว่าสิ่งที่ทำให้เธอขอหย่าไม่ใช่ผู้หญิงคนนั้นแต่เป็นแววตาของเขาในวันที่พูดถึงเธอแววตาที่ไม่มีอรยาอยู่ในนั้นคำพูดนั้นหนักจนเขาเอนหลังพิงเบาะลมหายใจสั่นเหมือนจะหลุดออกมาเป็นเสียงอรยาเล่าว่าเธอใช้เวลานานกว่าจะยอมรับว่าคนที่เธอรักไม่ได้เห็นเธอเป็นบ้านอีกต่อไปไฟหน้ารถยังส่องบ้านผนังสีซีดหน้าต่างมืดเขานึกถึงคำว่าบ้านที่เคยคิดว่าเป็นสิ่งถาวรแต่แท้จริงมันเปราะบางกว่าที่คิดอรยาพูดถึงคืนสุดท้ายก่อนย้ายออกเธอเดินวนในบ้านสัมผัสผนังโต๊ะประตูเหมือนลาทุกอย่างอย่างเงียบงันเขากัดริมฝีปากรู้สึกถึงรสเค็มอรยาบอกว่าเธอเกือบจะเปลี่ยนใจแต่ภาพหนึ่งผุดขึ้นมาภาพที่เขายิ้มขณะพูดถึงคนอื่นภาพนั้นผลักเธอออกจากบ้านหลังนั้นอย่างถาวรเขาหายใจลึกเหมือนกำลังจมน้ำถ้อยคำขอโทษวงเวียนอยู่ในใจแต่เขารู้ว่ามันมาช้าเกินไปอรยาพูดต่อถึงวันที่เขาโทรหาเธอครั้งแรกหลังหย่าเธอนั่งอยู่ริมหน้าต่างมองแม่น้ำแสงแดดกระทบผิวน้ำเป็นประกายโทรศัพท์สั่นชื่อเขาปรากฏเธอไม่รับไม่เพราะโกรธแต่เพราะกลัวกลัวว่าหัวใจจะอ่อนแออีกครั้งเขาหลับตารู้สึกถึงความจริงที่ชัดเจนอรยาบอกว่าเธอเรียนรู้ที่จะอยู่กับความเงียบจนมันไม่ได้น่ากลัวอีกต่อไป เธอเริ่มฟังเสียงตัวเอง มากกว่าเสียงของใคร เขารู้สึกถึงช่องว่างที่ไม่มีทางเติมเต็ม รถคันหนึ่งขับผ่าน ไฟสาดเข้ามาในรถ แล้วหายไป เหมือนโอกาสที่เคยมี อรยาพูดถึงคนที่เข้ามาในชีวิต ไม่ใช่ความรัก แต่เป็นมิตรภาพ คนที่ฟัง โดยไม่เปรียบเทียบ ไม่อวด ไม่แย่ง เขารู้สึกเจ็บ แต่ไม่โกรธ เพราะเขาเข้าใจแล้ว อรยาเงียบไปครู่หนึ่ง เหมือนกำลังมองอะไรบางอย่าง เสียงลมหายใจของเธอ นิ่ง มั่นคง เธอพูดว่า เธออยากให้เขารู้ ว่าเธอเคยรักเขามากแค่ไหน คำว่าเคย ดังชัด เขาก้มหน้า น้ำตาหยดลงบนพวงมาลัย ไม่มีเสียงสะอื้น มีแต่ความหนัก อรยาพูดว่า การให้อภัย ไม่จำเป็นต้องเดินกลับมา บางครั้ง มันคือการเดินไปข้างหน้า คนละทาง ถนนหน้าเขาโล่ง แต่เขาไม่ขับต่อ เหมือนขาไม่ยอมเชื่อฟัง อรยาบอกว่า เธอไม่อยากให้เขาจมอยู่กับความเสียใจ เพราะมันไม่ช่วยใคร เขารู้สึกเหมือนถูกปลดพันธนาการ แต่ก็ว่างเปล่า อรยาพูดถึงคืนหนึ่ง ที่เธอฝันถึงเขา ในฝัน เขายืนเงียบ ไม่พูด ไม่ยิ้ม เธอตื่นขึ้นมา ด้วยความรู้สึกสงบ เขาฟัง หัวใจเต้นช้าลง อรยาบอกว่า นั่นเป็นคืนที่เธอรู้ ว่าเธอปล่อยวางได้แล้ว คำว่าปล่อยวาง ลอยอยู่ในรถ หนัก แต่จริง เขามองบ้านอีกครั้ง ไฟหน้ารถส่องเงาต้นไม้ ไว้ตามลม เขานึกถึงคืนฝนตก คืนหัวเราะ คืนทะเลาะ ทุกอย่างซ้อนทับ จนแยกไม่ออก อรยาพูดว่า เธอไม่คาดหวังคำตอบ เธอแค่อยากให้เขาฟัง และรับรู้ เขาพยักหน้า แม้เธอไม่เห็น เสียงของเธอเริ่มแผ่ว เหมือนใกล้ถึงบางจุด เขากลัว แต่ก็พร้อม อรยาพูดถึงพรุ่งนี้ ถึงเช้าที่เธอจะออกเดินทาง กระเป๋าที่จัดเสร็จแล้ว เสื้อผ้าที่พับเรียบร้อย เขาจินตนาการภาพนั้น ชัดเจน เธอพูดว่า บางที ความรักที่แท้ คือการไม่รั้ง คำพูดนั้นทำให้เขาหายใจลึก รถยังจอดอยู่ เครื่องยนต์ยังทำงาน เวลาเคลื่อนต่อ โดยไม่สนใจหัวใจใคร อรยาหยุดพูด เหมือนรอ เขารู้ว่า ยังมีอีกประโยคหนึ่ง ประโยคที่สำคัญ ประโยคที่อาจทำให้ทุกอย่างเปลี่ยน หรือยิ่งชัดเจน เขากำโทรศัพท์แน่น หัวใจเต้นแรงอีกครั้ง แสงไฟจากบ้านหลังเก่า ยังส่องอยู่ และเสียงของอรยากำลังจะเอ่ยถ้อยคำถัดไป เสียงของอรยานุ่มลง เหมือนลมสุดท้ายก่อนเช้า เธอบอกลา ไม่ใช่ด้วยความเศร้า แต่ด้วยความสงบ เธอขอบคุณสำหรับทุกวันที่เคยมี และทุกบทเรียนที่เคยเจ็บ เขาหลับตา รับฟัง โดยไม่พยายามรั้ง คำว่าดูแลตัวเองนะ ดังขึ้นเป็นประโยคสุดท้าย สายถูกตัด อย่างแผ่วเบา ความเงียบกลับมาอีกครั้ง แต่ไม่เหมือนเดิม เขาวางโทรศัพท์ลง มือสั่น แต่หัวใจนิ่ง ไฟหน้ารถยังส่องบ้านหลังเก่า เป็นครั้งสุดท้าย เขาดับเครื่องยนต์ ความเงียบโอบล้อม ในความเงียบนั้น เขาเข้าใจแล้ว ความเสียใจ ไม่ใช่เพื่อให้ย้อนกลับ แต่เพื่อให้ไม่ทำผิดซ้ำ เขาก้าวลงจากรถ สูดอากาศลึก ลมเย็นพัดผ่าน เหมือนการเริ่มต้นใหม่ ที่ไม่ได้มีใครกลับมา เขาหันหลังให้บ้านหลังนั้น ก้าวเดินต่อไป ไม่ใช่ด้วยความหวัง แต่ด้วยความจริง และเป็นครั้งแรก ในรอบหลายปี ที่เขายอมรับว่าความรัก บางครั้ง สอนเราด้วยการจากลา